จากกราฟที่นักเรียนได้พิจารณาไปเมื่อกี้นะคะจะนำไปสู่นิยามของความต่อเนื่องที่ครูกำลังจะกล่าวถึงนะคะบทนิยามของความต่อเนื่องของฟังก์ชันเนี่ยกล่าวว่า เมื่อ f นิยามบนช่วงเปิด ab และ c เป็นสมาชิกของช่วงเปิด ab เราจะกล่าวว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ c ก็ต่อเมื่อ สอดคล้องกับคุณสมบัติ 3 ข้อต่อไปนี้นะคะนั่นก็คือข้อ 1 fc ต้องหาค่าได้ข้อ 2 ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ c หาค่าได้แล้วก็ข้อ 3 ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ c จะต้องเท่ากับ fc นะคะจากทั้ง 3 ข้อเราจะเห็นว่าเมื่อเราหา fc ได้แล้วหาลิมิตได้แล้วนะคะสมบัติข้อที่ 3 จะต้องพิจารณาด้วยว่าข้อ 1 กับข้อ 2 ที่เราหามานั้นเท่ากันไหมนะคะเพราะฉะนั้นฟังก์ชันของเราเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องก็ต่อเมื่อสอดคล้องกับคุณสมบัติทั้ง 3 ข้อ ถ้าฟังก์ชัน f ขาดคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งแล้วฟังก์ชัน f ก็จะไม่เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a ค่ะ ต่อไปนี้จะให้นักเรียนกลับไปพิจารณากราฟทั้ง 5 อีกครั้งนะคะแล้วเราเปรียบเทียบแต่ละกราฟกับบทนิยามของความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะคะและพิจารณาว่ากราฟแต่ละกราฟเนี่ยมีความต่อเนื่องหรือเปล่านะคะเรามาดูกราฟรูปที่ 1ซึ่งเป็นรูปเดิมที่นักเรียนพิจารณามาแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ ตอนนี้ครูอยากจะให้นักเรียนพิจารณาว่า กราฟของฟังก์ชัน f เนี่ยมีความต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ a หรือไม่นะคะครูขอทบทวนบทนิยามอีกสักครั้งหนึ่งนะคะฟังก์ชัน f จะต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ a ก็ต่อเมื่ออะไรคะ ข้อที่ 1 fa หาค่าได้ข้อที่ 2 ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a หาค่าได้และข้อที่ 3 เกิดมาจากข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ใช่ไหมคะนั่นก็คือข้อที่ 3 พิจารณาว่า fa เท่ากับลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a หรือไม่ถ้าเท่าก็แสดงว่าฟังก์ชันนี้มีความต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ a นะคะเพราะฉะนั้น ขั้นที่ 1 เราพิจารณาสมบัติข้อที่ 1 ก่อน fa หาค่าได้ไหมคะ a อยู่ตรงนี้นะคะนักเรียนดูที่เมาส์ที่ครูชี้นะคะ fa มีค่าไหม ปรากฏว่ากราฟตรงนี้กลวงนะคะเพราะฉะนั้นสรุปว่า fa หาค่าไม่ได้ ถูกไหมคะ ข้อที่ 2 พิจารณาว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a หาค่าได้ไหมนะคะ ลิมิตของ f(x) เราจะได้มาก็ต่อเมื่อเรารู้ลิมิตซ้ายกับลิมิตขวานะคะและลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นเราดูซิว่าลิมิตซ้ายเนี่ยมีค่าเท่าไหร่เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางซ้าย y เข้าใกล้อะไรคะกราฟอยู่ตรงนี้ y เข้าใกล้ L เพราะฉะนั้นลิมิตซ้ายมีค่าเท่ากับ L และลิมิตขวาล่ะเมื่อ x เข้าใกล้ a ทางขวา กราฟอยู่ตรงนี้นะคะจะเห็นว่าเมื่อโยงไปแกน y ก็มีค่าเข้าใกล้ L เหมือนกันลิมิตซ้ายกับลิมิตขวามีค่าเท่ากันคือเท่ากับ L ดังนั้นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าเท่ากับ L แสดงว่าหาค่าได้นะคะจากข้อ 1 และข้อ 2 นะคะข้อ 1 หาค่าไม่ได้ข้อ 2 หาได้ได้เท่ากับ L ในข้อ 3 เราก็ต้องสรุปว่าไงคะข้อ 1 กับข้อ 2 มันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ไม่เท่ากับ fa นะคะดังนั้น ฟังก์ชันนี้ต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องคะ ไม่ต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ a